สวัสดีครับพบกับผมรายการแบงค์พากินครับ สำหรับวันนี้ผมพามากินข้าวต้มครับ แต่เป็นข้าวต้มที่ว่ามีความพิเศษอย่างหนึ่งครับคือราคากับข้าวเพียง10 บาทเท่านั้น จะอร่อยจะเด็ดขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ ที่ร้านมีพวกเมนูอะไรแนะนำบ้างครับพี่
ก็มีผักบุ้งคะน้าถั่วงอกแล้วส่วนฝั่งนี้จะเป็นก็เปลี่ยนทุกวัน อาหารฝั่งนี้จะเปลี่ยนทุกวันเลย
ครับ
แล้วก็มียำพวกยำไข่เค็มยำเยี่ยวม้ายำหมูแผ่น อะไรเนี่ยครับ
มีราคายังไงบ้างครับพี่
ก็ผัดผักจาน20ก็หน้าร้านตรงนี้จาน10 บาทหมด
อ๋อ10 บาทหมดเลยตรงเนี้ยนะครับ
ครับผม
อ๋อ
ยำเยิมก็10 บาท
แล้วมีเวลาเปิดปิดยังไงบ้างครับพี่
เปิด5 โมงครับปิดก็ประมาณ4 ทุ่มกว่าครับ
โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับ
ครับ
โอ้โหมาแล้วครับสำหรับ เมนูกับข้าวนะครับของร้านข้าวต้มคนทำกินนะครับ ที่เห็นตรงนี้นะครับราคาเพียงอย่างละ10 บาทเท่านั้น ผมว่าถูกนะ คือแบบโอ้โหยุคนี้ไม่น่ามีแล้ว10 บาท นี่อันนี้ถ้วยละ3นะถ้าผมจำไม่ผิด 3-4 บาทประมาณนี้แหละไม่ถึง5 บาทนะครับ โหน่ากินทุกอย่างเลยทุกคนดูสิครับ10 บาทเท่านั้นที่เห็นตรงเนี้ย โหพุงกลางกันเลย โอเคเดี๋ยวเราไปลองชิมกันเลยครับว่าจะอร่อยขนาดไหน โอเคครับสำหรับตอนนี้นะครับเมนูก็ได้มาส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็มีหลากหลายเลยนะครับทั้งกะเพรา กระเทียมไก่ทอดนะครับกุนเชียง อันนี้ น่าจะเป็น ไข่ คล้ายๆไข่ลูกเขยกะเพราปะผมไม่รู้อะแต่น่ากินอยู่นะ แล้วก็มีเมนูต่างๆนะครับ ก็มา อยู่ตรงทางหน้าร้านที่ผมแพนไปให้ดูในช่วงต้นนะ ก็คือแบบโอเคอะ ในราคา10 บาทก็ปริมาณก็แบบที่ได้เห็นนะ คือผมว่าคุ้มนะ คุ้มค่านะ เป็นข้าวต้มที่แบบว่าได้กินแล้วแบบหลากหลายอะ โอเค พูดเยอะแล้ว เดี๋ยวมาลองชิมกันเลยดีกว่าว่า จะอร่อยขนาดไหนสำหรับข้าวต้มคนทำกินที่กับข้าวราคาเพียงแค่10 บาทเท่านั้นครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากกะเพรานะครับ รสชาติดีนะครับ ผมพูดเลยว่ากะเพรารสชาติดีมีความเผ็ดเนื้อไก่เนี่ย เนื้อไก่ที่กัดเข้าไปเนี่ย ผมรับรู้ได้เลยว่า มันค่อนข้างจะสดนะ ไม่เหม็นเขียวเลยอะ ในราคาเพียง10 บาทนี่ผมว่าโอมากเลย ต่อมาเป็นอะไรดี มากระเทียมครับกะเพราแล้วเรามาต่อด้วยกระเทียม มาลองกระเทียมกัน เนื้อไก่นุ่มรสชาติดีครับ รสชาติไม่เค็มเวอร์เกินไปจัดว่า กินได้อร่อยดีกระเทียม เป็นอะไรดีไก่ทอด ไก่ทอดนะครับ ไม่ได้เป็นแค่หนังไก่อย่างเดียวนะมีเนื้อติดมาด้วย แล้วก็ ไม่เหนียวอ่ะ กัดไปมันเป็นความแบบไก่ทอดแบบที่มันกรอบครับไม่เหนียวแบบโหกัดไปเคี้ยวไม่เข้านะ ไก่ทอดนี้ผมแนะนำเลยว่าหนังไก่ทอดเนี่ยนะต้องสั่ง10 บาทเองคุ้มมาก ต่อมาเป็น คล้ายๆไข่ลูกเขยกะเพรานะเดี๋ยวมาลองกัน ก่อนจะรีวิวต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ไข่ลูกเขยกะเพราไข่ลูกเขยนี่แหละครับผมมองผิดขอโทษที ก็ไข่ลูกเขยก็อร่อยนะ ก็รสชาติไข่ลูกเขยแบบที่เรากินกันอ่ะ มันก็ไม่มัน เป็นรสชาติที่ผมว่าโอเคในราคาเพียงแค่10 บาทอ่ะผมถามคุณหน่อยว่าคุณจะไปหากินได้ที่ไหน ในราคาเพียงแค่10 บาทแบบ แล้วคุณได้กินหลากหลายขนาดเนี้ยครับ ผมว่าโอเคมากเลยนะแล้วก็รสชาติเนี่ยก็โอเคมากด้วยเช่นเดียวกันผมยังไม่กินอะไรเนี่ยผมยังไม่ได้กินยำอะ รีวิวต้องรีวิวให้ครบนะ อันนี้คือผมต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้สั่งมาครบทุกเมนูนะครับก็บางเมนูคือผมเองกินไม่เป็นนะแต่ก็เคยกินมาหลายเมนูแล้วก็อร่อยอร่อยเกือบทุกเมนูอ่ะคือคุ้มอ่ะ คุณกำตังมา100คุณอิ่มได้แน่ๆมากับเพื่อนกับฝูงเนี่ย โอเคมา ลองยำ ยำก็มีรสชาติดีนะเปรี้ยวๆเปรี้ยวๆ เผ็ดบาง เอาเป็นว่าร้านเนี้ย ผมไม่พูดอะไรเยอะกันผมสรุปโดยรวมไปเลยว่าอร่อยทุกอย่างครับ รสชาติกินได้ทุกอย่างอร่อยทุกอย่าง ที่สำคัญราคาถูกและคุ้มค่า แบงค์รีวิว confirm เลยครับอร่อยคุ้มแน่นอนกับข้าวต้มคนทำกินครับ อร่อยสุดยอดครับท้ามาให้ลองเลย เป็นยังไงบ้างครับสำหรับรายการที่ได้ดูไปถูกใจกันหรือเปล่าถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพราะว่าที่ไหนที่มีของอร่อยที่นั่นเจอกับผมแน่นอนกับผมแบงค์พากินครับ